ตัวอย่างแนวข้อสอบนะครับ กลุ่มที่ห้า กลุ่มที่ห้า คือกลุ่มของนิติศาสตร์ กลุ่มนิติศาสตร์เนี่ยวิชาที่สอบ จะถูกแบ่งออกเป็นสองลักษณะหรือว่าสองภาค ในภาคแรกเนี่ยจะเป็นวิชาเฉพาะกลุ่ม นะครับ วิชาเฉพาะกลุ่มก็จะมีทั้งสิ้นห้าวิชา กฎหมายทั่วไป กฎหมายอาญา กฎหมายแพ่งพาณิชย์ การพิจารณาความอาญา และการพิจารณาความแพ่ง นี่คือห้าวิชา ต่อไปในในภาคที่สองเนี่ยจะเป็นการทดสอบในวิชาพื้นฐานทั่วไป ซึ่งได้แก่วิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และความรู้รอบตัว วิธีการคิดคะแนนสอบเนี่ย ผู้ที่จะสามารถผ่านเข้าไปสู่รอบที่สองได้ นะครับ ไปเจอในด่านที่สองเนี่ย การคิดคะแนนเนี่ย จะนำคะแนนนะครับทั้งสองภาค ทั้งภาค เฉพาะกลุ่มและภาคพื้นฐานทั่วไปที่ทุกคนจะต้องสอบเนี่ยนำมารวมกัน หาผู้ที่มีคะแนน นะครับได้ตามเกณฑ์เข้าไปทดสอบในรอบต่อไป หลักการและแนวคิด เทคนิคที่จะแบ่งปันให้ทราบ หลายๆคนมีความกังวลใจนะครับในเรื่องว่าจะต้องทำข้อสอบให้ได้เยอะมากๆจะต้องทำคะแนนให้ได้สูงสุด ตรงนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องผิด ถ้าเรามีคะแนนสูงๆ แต่ถ้าเกิดว่า มันเป็นสิ่งที่ลำบากเกินไปในระยะเวลาการเตรียมตัวสั้นๆเนี่ย จะต้องมาเก็บทุกวิชาให้สมบูรณ์นะครับให้เพอร์เฟกต์ที่สุดเนี่ย มันก็จะเป็นการกดดันตัวเราเองมากกว่า เพราะฉะนั้นแนวคิดก็คือ ขอให้คุณทำคะแนนทุกๆวิชาเนี่ย ใช้ลักษณะการเก็บเล็กผสมน้อยปะปนกันไป ทั้งสองภาคเนี่ยแหละไทยอังกฤษความรู้รอบตัว แล้วก็วิชาเฉพาะกลุ่ม แค่พาตัวเองให้ผ่านเข้าไปสู่รอบที่สองได้ นะครับ เพราะว่าการทดสอบเนี่ยไม่ได้จบแค่ภาควิชาการหรือภาคการรวมคะแนนในตรงนี้ แต่ก็ไม่เถียงถ้าครบทุกๆด่านแล้วทุกๆทุกๆรอบแล้วก็ต้องนำคะแนนคนที่มีคะแนนสูงสุดเนี่ยมาไล่เรียงลำดับ นะครับจากประสบการณ์ที่จะแบ่งปันให้ทราบเนี่ยในรอบที่สองเนี่ย จะ คัดเลือกผู้เข้าสอบเข้าไปเป็นจำนวนมากค่อนข้างเยอะเลย เรียกได้ว่าหนึ่งเท่าตัวของ ของจำนวนที่รับจริงกันเลย สมมุติรับหนึ่งร้อย เอาเข้าไปถึงสองร้อยกว่าๆด้วยในบางปีนะครับเพราะอะไร เพราะอย่าลืมนะครับว่าสนามสอบนี้ไม่เหมือนสนามสอบที่ทหารทดสอบทหาร ทหารทดสอบทหารเนี่ยในด่านต่อไปเนี่ยรอบต่อไปจะเป็นเรื่องของการตรวจโรค จะไม่มีจะมีแค่แค่ในเรื่องของการทดสอบสมรรถภาพร่างกายและสอบสัมภาษณ์เท่านั้น แต่ว่าการสอบบุคคลพลเรือนหรือทหารกองหนุนเป็นนายทหารสัญญาบัตรเนี่ย ในรอบต่อไปเนี่ยคุณต้องเจออีกกี่ด่าน อีกกี่สถานีล่ะ คุณต้องเจอทดสอบสมรรถภาพร่างกาย คุณจะต้องเจอการตรวจโรค คุณจะต้องเจอการทดสอบจิตเวช และสุดท้ายการสอบสัมภาษณ์และสอบเชิงลึกนะครับ สอบเชิงลึกคืออะไร ก็คือสอบในสาขาที่คุณร่ำเรียนมานั่นแหละ เขาก็จะแยกคนออกมาสอบ ในตรงนี้นะครับ ก็จะแบ่งปันว่าอย่าไปเพิ่งไปเครียด มันไม่มีอะไรที่จะสมบูรณ์หรอก คุณเก็บคะแนนข้อสอบเนี่ย เป้าหมายอันดับแรกเลยก็คือพาตัวเองผ่านเข้าสู่รอบสองให้ได้ ในระหว่างที่ฝึกศึกษาอยู่เนี่ย ก็อย่าลืมออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อพร้อมที่จะทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ถ้าคุณไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ย ไม่ได้แน่นอนนะครับ ทดสอบเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้ทดสอบแบบทหารไม่ได้ยากเย็นอะไร เขาจะมีเกณฑ์มีอายุให้ ในตรงนั้น และเช่นกัน คุณก็ศึกษาวิชาในสาขาของคุณคู่ขนานเข้าไป ตอบตามที่คุณเข้าใจ ตอบตอบตามที่คุณรู้ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือแนวคิดที่จะแบ่งปันให้ และนี่ก็คือแนวข้อสอบ เพราะฉะนั้นในรอบแรกเนี่ย ขอบเขตเขาใช้คำว่าพื้นฐานนะครับ ทุกวิชาเลยพื้นฐาน ถ้าคุณสามารถไปต่อยอดเอง สามารถที่จะไปโฟกัสเองได้ คุณมีประสบการณ์พอว่าสนามสอบทางทหารเขาเคยออกแบบไหน เขามีข้อสอบแบบไหนปีเก่าๆ แล้วเอามาเก็งเอามาโฟกัสได้ ตรงนั้นคุณไปต่อยอดต่อจากแอดมินเพจได้เลยนะครับ ตรงนี้สำหรับผู้ที่ยังไม่สามารถที่จะไปต่อยอดเองได้ แล้วยังไม่มีประสบการณ์พอนะครับ ทางเราจะมาแบ่งปันให้ด้วยครอสติลด้วยชุดข้อสอบนะครับ ไม่เหนื่อย คุณมีหน้าที่ฝึกอย่างเดียว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ข้อที่หนึ่งเขาถามว่ากำเนิดที่มากฎหมายมาจากอะไร ยึดหลักอะไรนะครับ นี่เป็นเรื่องของวิชากฎหมายทั่วไปเลย เริ่มจากเขาใช้คำว่ารากเหง้ากันเลยนะครับกำเนิดที่มาของกฎหมายมาจากอะไร ยึดหลักอะไรนะครับ ตรงนี้รบกวนจำนะครับ ปี หกสิบ ปี ห้าเก้า ปี หกหนึ่ง เคยออกมาแล้ว มาจาก หก ประการ หก ประการในที่นี้ได้แก่ หนึ่ง หัวหน้าเผ่า สอง ขนบธรรมเนียมประเพณี สาม ความเชื่อทางศาสนา สี่ ความยุติธรรม ห้า ความเห็นของนักปราชญ์และนักวิชาการด้านกฎหมาย และสุดท้าย หก ก็คือคำพิพากษาของศาลนั่นเอง ปัญหาสอบในข้อต่อไปนะครับปัญหาสอบข้อนี้ถามว่า ผู้มีอำนาจเป็นโจทก์ฟ้องคดีอาญาต่อศาลได้แก่ เขาก็ถามว่าโจทก์เนี่ยจะฟ้องคดีอาญาคดีอาญาต่อศาลเนี่ยได้แก่ใครบ้าง คำตอบก็ให้มาเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งพนักงานอัยการสองผู้เสียหายสามทนายความสี่ถูกเฉพาะข้อหนึ่งและข้อสอง เอาเรามาดูว่าโจทก์เนี่ยจะฟ้องคดีอาญาต่อศาลได้แก่ใครบ้างที่ฟ้องได้ คำตอบนะครับก็ตอบมาว่าข้อที่สี่ก็หมายความว่าถูกเฉพาะข้อที่หนึ่งและสอง ข้อที่หนึ่งและสองมีอะไรบ้างพนักอายพนักงานอัยการและผู้เสียหาย ผู้ที่มีอำนาจเป็นโจทก์ฟ้องคดีอาญาต่อศาลคือผู้เสียหายที่ผู้ ผู้เสียหายที่ผู้เป็นผู้ยื่นฟ้องคดีต่อศาลด้วยตนเองหรือ ผู้เสียหายมอบคดีให้เจ้าพนักงาน ในกระบวนการยุติธรรมของรัฐ หรือพนักงานอัยการผู้ดำเนินคดีแทนให้เพราะฉะนั้น ผู้เสียหายก็ฟ้องได้พนักงานอัยการก็ฟ้องได้ นะครับจาก รายละเอียดคำตอบ ต่อไปปัญหาสอบในข้อ ข้อนี้ข้อที่สามถามว่า นะครับยังอยู่ในเรื่องของวิชากฎหมายทั่วไปพื้นฐานอยู่นะครับ ข้อใดเป็นลักษณะของกฎหมายอาญา คำตอบก็มีมาให้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ข้อที่หนึ่งออกกฎหมายย้อนหลังลงโทษได้ข้อที่สองออกกฎหมายย้อนหลังลงโทษไม่ได้อ้าวมีได้กับมีไม่ได้แล้วส่วนข้อที่สามย้อนหลังลงโทษได้แล้วแต่ดุลยพินิจศาลและสุดท้ายข้อสี่ไม่มีข้อใดถูก พอจำกันได้ไหมครับใครเรียนกฎหมายมาบ้างลักษณะของกฎหมายอาญา เอาเรามาดูเฉลยกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สอง สาระสำคัญทางกฎหมายอาญาก็คือ ต้องมีกฎหมายบัญญัติว่าการกระทำใดเป็นความผิดและต้องเป็นกฎหมายซึ่งมีผลบังคับใช้อยู่ ในขณะซึ่งเกิดการกระทำนั้นด้วย และไม่มีผลย้อนหลังไปลงโทษบุคคลให้หนักขึ้นเป็นอันขาด ขีดเส้นใต้นะครับไม่มีผลย้อนหลังไปลงโทษบุคคลให้หนักขึ้นเป็นอันขาด แต่อาจย้อนหลังเป็นคุณแก่ผู้กระทำผิด อันนี้ขีดเส้นใต้ได้เลยเป็นคุณแก่ผู้กระทำผิดกล่าวคือ อาจย้อนหลังไปบัญญัติว่าการกระทำนั้นๆไม่เป็นความผิดหรือเป็นความผิด แต่ว่าจะไปทำไม ไปเพิ่มโทษให้หนักขึ้น นะครับไม่ได้เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องลักษณะของกฎหมายอาญาก็คือ ข้อที่สองออกกฎหมายย้อนหลังลงโทษไม่ได้ ต่อไปปัญหาสอบข้อนี้ถามว่าผู้เยาว์ ผู้เยาว์นะครับนึกภาพตาม ผู้เยาว์ทำนิติกรรมใดต่อไปนี้โดยไม่ต้องได้รับอนุญาตศาลหรือว่าจากศาลนั่นเองไม่ได้ต้องไม่จำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากศาล ข้อหนึ่งทำพินัยกรรมเมื่ออายุสิบห้าปีได้ไหมพินัยกรรมคืออะไรคุณรู้จักหรือเปล่าคำจำกัดความพวกนี้ สอง ประนีประนอมยอมความ สาม ให้กู้เงินยืมและสี่ขายอสังหาริมทรัพย์ เอาเรามาดูคำตอบกัน ตอบดังนี้ ในการทำนิติกรรมของผู้เยาว์นั้นเนี่ยนอกจากผู้เยาว์จะต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมแล้ว มีนิติกรรมบางประเภท ผู้เยาว์จะต้องได้รับอนุญาตจากศาลด้วย นะครับขีดเส้นใต้เลยนะครับ นิติกรรมบางประเภทผู้เยาว์จะต้องได้รับอนุญาตจากศาลด้วยเช่นอะไรบ้าง การขายอสังหาริมทรัพย์ ข้อสี่ตัดทิ้งได้เลยเห็นไหมครับ การให้เช่าอสังหาริมทรัพย์เกินกว่าสามปีการให้กู้ยืมเงินหรือการประนีประนอมยอมความเป็นต้น ส่วนการทำพินัยกรรมไม่ต้องขออนุญาตจากศาลเพราะฉะนั้น ไม่ต้องขออนุญาตจากศาล ก็คือข้อหนึ่งนั่นเองทำพินัยกรรม ส่วนทั้งหมดนี่ ประนีประนอมให้กู้ยืมเงินขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ย จะต้องผู้เยาว์จะต้องถ้าจะทำนิติการ ขออนุญาตถ้าจะทำนิติกรรมเนี่ย ต้องได้รับอนุญาตความยินยอม นะครับ ได้รับอนุญาตจากศาลกันก่อน